สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว HAY DAY ทุกๆคนนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยก็จะมาบอกทุกคนนะคะ เกี่ยวกับวิธีลงชื่อเข้าใช้ Supercell ID ที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ได้รับรหัสยืนยันจาก Supercell ID ผ่าน Gmail หรืออีเมลของเราด้วยนะคะ แล้วก็จุดสังเกตง่ายๆนะคะ ที่เราจะต้องสังเกตดูว่าทำไม Supercell ID เนี่ยถึงไม่ส่งรหัสยืนยันให้เรานะคะ ข้อแรกเลยเนี่ยอยากจะบอกว่าเราต้องใช้เมลที่มันถูกต้องนะคะ เมลที่สามารถใช้ได้จริง แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ได้จริงๆนะคะ ห้ามใช้เมลมั่วซั่วแบบที่จำรหัสผ่านไม่ได้เด็ดขาดนะคะ ถ้าไม่มีเมลก็แนะนำให้สมัครใหม่ แล้วก็ทำการยืนยันกับอีเมลให้เรียบร้อยนะคะ ก็คือเมลถูกต้องนะคะ อย่าเอาเมลมั่วซั่วมาลงนะ แล้วก็ต่อไปเนี่ยให้เราสังเกตที่เมลของเรานะคะว่าถูกต้องไหมตัวหนังสือถูกต้องไหมพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะดูให้ดี ก่อนที่เราจะสมัคร Supercell ID อ่ะก็แนะนำให้เราเนี่ยไปเข้าใน Gmail ก่อนนะคะ คือล็อกอินก่อนแล้วค่อยมาสมัคร Supercell ID เนาะ จากนั้นเนี่ยพอเราล็อกอินเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เรามาสมัคร Supercell ID เพียงเท่านี้นะคะทำตามคลิปให้ถูกต้องแล้วรับรองเลยว่าไม่มีทางที่ Supercell ID จะไม่ส่งรหัสยืนยันให้นะคะ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่ารหัสยืนยันจาก Supercell ID เนี่ยส่งมาให้จริงๆหรือเปล่านะคะ มีบางคนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกว่ารหัสจาก Supercell ID เนี่ยเขาไม่ส่งมาให้เราแล้ว ไม่มีรหัสยืนยันแล้ว นี่ขอนอนยันยืนยันอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะว่ารหัสจาก Supercell ID ไม่ว่าจะยืนยันการเข้าเล่นเกมอีกครั้ง หรือยืนยันในการสมัครเขายังส่งรหัสมาให้เราปกตินะคะ คนที่รหัสไม่ส่งมาให้เนี่ยรบกวนตรวจสอบตัวเองนิดนึงว่าเราใส่เมลถูกต้องหรือเปล่า เมลที่เราสมัครถูกต้องไหมนะคะ แล้วก็ล็อกอินใน Gmail แล้วหรือยัง ถ้าเราทำผิดแม้กระทั่งนิดๆหน่อยๆนะคะ ข้อนิดๆหน่อยๆของเราเนี่ยจะทำให้ผิดพลาดแล้วรหัสจะไม่ส่งมาให้นะคะ ก็จะเกิดการที่ฟาร์มหายเกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถช่วยได้นะคะ เพราะฉะนั้นการลงชื่อเข้าใช้ทุกขั้นตอน กรุณาดูให้ดีตรวจสอบตัวเองให้ดี เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะพาไปทำว่าวิธีลง Supercell เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะพาไปทำว่าวิธีลงชื่อเข้าใช้ Supercell ที่ถูกต้องเนี่ยควรจะเป็นแบบไหน ถึงจะได้รับรหัสยืนยันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลงชื่อเข้าใช้กันเนี่ย จะมาตอบดักไว้ก่อนเลยว่าทำไมถึงใช้ฟาร์มนี้ในการสอนทุกๆคนนะคะทำไมถึงไม่ใช้ฟาร์มณปัจจุบันนะ อันดับแรกเลยคือฟาร์มนี้เนี่ยเป็นฟาร์มที่ยังไม่ได้ลงชื่อเข้าใช้ Supercell ID นะคะ แล้วก็เป็นฟาร์มใหม่ที่สมัครเมลใหม่ด้วย เพราะว่า มันเคยมีมือดีนะคะที่ ต้องการที่จะแฮ็กฟาร์มเรา แล้วก็อีเมลเราเนี่ยมันได้แจ้งเตือนนะคะ บอกไว้เลยว่าคุณไม่สามารถที่จะแฮ็กได้อยู่แล้วค่ะ พยายามเข้าไปเท่าไหร่มันก็ทำไม่ได้หรอกค่ะ แล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่จะอยากมาแฮ็กฟาร์มคนอื่นนะคะ บอกไว้เลยตรงนี้ ทำให้เราต้องใช้ฟาร์มนี้เนี่ยเป็นการสอนนะคะ โลกนี้มันอยู่ยากค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราเห็นไหมคะ คำว่าลงชื่อเข้าใช้ตรงมุมเหลืองๆตรงนั้นนะคะ ถ้าเห็นแล้วเนี่ยให้กดแล้วก็จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เรากดที่รูปตัวตั้งค่า จากนั้นเราจะเห็นคำว่า ล็อกอิน สีน้ำเงินน้ำเงินข้างบนใช่ไหมคะ ใกล้ๆรูปปั้นเนี่ย ก็ให้เรากดล็อกอินตรงนั้น เมื่อเรากดล็อกอินแล้วเนี่ยก็จะโผล่มาหน้านี้ แล้วก็ให้เรากดข้างล่างข้างล่างสุดๆเลยนะคะคำว่าลงทะเบียนเลยนะสำหรับคนที่ยังไม่มี Supercell ID นะคะทำตามนี้ให้ถูกต้องกดที่ลงทะเบียนเลยนะคะ พอเรากดแล้วเนี่ยก็จะโผล่มาหน้านี้นะคะ ให้เรากดต่อไป จากนั้นให้เรากรอกอีเมลของเราเนี่ยให้ถูกต้องนะคะ เป็นอีเมลใหม่ที่ไม่ซ้ำกับฟาร์มอื่นนะคะ กรอกลงไปเลย แล้วก็อย่าผิดเป็นอีเมลที่ต้องใช้งานได้ มีรหัสผ่านเชื่อมกับ Supercell แล้ว โอเคนะคะ กรอกลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวของพี่เนี่ยก็จะใช้เมลที่สมัครใหม่ล่าสุดกรอกลงไปเลยนะ เพื่อป้องกันการแฮ็กต่างๆนะคะ พอทำเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะลบอีเมลนี้ทิ้งไปเลย ไม่ให้ใครเข้ามาได้นะคะ เมื่อเรานะคะใส่อีเมลเรียบร้อย ตรวจสอบดีแล้วว่าถูกต้องแล้วเนี่ย จากนั้นให้เราติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมขาวๆข้างล่างนะคะ ที่เขาบอกว่ารับข่าวสารและการอัปเดตจาก Supercell นะคะ ให้เราติ๊กตรงนั้นให้เป็นเครื่องหมายถูกนะคะ นี่แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เรากดคำว่าลงทะเบียน ก็จะโผล่มาหน้านี้นะคะ เป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก คือขั้นตอนที่เราต้องรับรหัสยืนยันของ Supercell ID ในการสมัคร ผ่านเมลของเรานะคะ นี่คือเขาส่งมาให้เราจริงๆ เดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปดูในเมลเลย พอเรานะคะเข้ามาที่หน้าเมลของเราแล้วเนี่ย ก็คือหน้าเมลที่เราใช้สมัคร Supercell ID ไปเมื่อกี้นะคะ ไม่ใช่เมลอื่นนะ ต้องเป็นเมลนั้นเท่านั้นนะคะ เราก็จะเจอข้อความที่ Supercell ส่งมาให้เราเลยนะคะว่ารหัสยืนยัน 6 หลักเนี่ย ก็คือตัวนี้นี่นะคะ 014634 อย่างนี้นะ ใครที่ใส่เมลไม่ถูกต้อง หรือว่ายังไม่ได้ล็อกอินเมล ยังไงก็ไม่ได้รับรหัสผ่านนะคะ เพราะฉะนั้นทำให้ถูกต้อง ตามที่พี่บอกด้วยโปรดอย่าข้ามนะคะ พอเรากดเข้าไปเนี่ย เขาก็จะโชว์ให้เราดูแบบนี้นะ เนี่ยเห็นไหม การลงทะเบียน Supercell ID นะ รหัสของคุณคืออันนี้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 คุณต้องเอาไปใส่ เพียงเท่านี้ค่ะ เขาส่งมาให้เราจริงๆ เพียงแค่เมลเราถูกต้องนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ใน HAY DAY การยืนยันเลย ใส่ตรง 6 ช่องนี้นะคะ ใส่ลงไปเลย เมื่อกี้เลขอะไรบ้างแบบนี้นะคะ จากนั้นกดส่ง นี่คือขั้นตอนที่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย 100% นะคะ เรากดโอเคไปปุ๊บ นั่นก็หมายความว่า ฟาร์มของเราเนี่ยได้เชื่อมกับ Supercell ID แล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปนี้ไม่มีทางหายค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ย พี่จะทำให้ดูว่าสมมติว่าเราลบเมลทิ้ง ลบอะไรทิ้งทุกอย่างแล้วเริ่มต้นใหม่ รหัสจะส่งมาให้ไหม เหมือนที่ทุกคน บอกว่าสมัคร Supercell ID ไปแล้ว แต่พอจะเข้าฟาร์มเนี่ย รหัสยืนยันกลับไม่ส่งมาให้ นี่เป็นข้อยืนยันว่ารหัสของ Supercell ID เนี่ย ยังส่งมาให้ปกตินะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลย พอเราสมัคร Supercell ID เสร็จแล้วเนี่ย เสร็จแล้วจริงๆเนี่ย เราจะได้รูปปั้นหมูกับไก่ด้วยนะคะ ไอตัวสีแดงๆที่เราเห็นข้างหน้าก่อนที่เราจะ กดคำว่า ล็อกอินเข้ามานะ เดี๋ยวมาดูกัน ไอตัวเนี้ย นี่นะคะ เห็นไหม หมูกับไก่ลงไปแล้ว เดี๋ยวพาไปดูหน้าฟาร์มใหม่ ตรงนี้มันก็จะขึ้นว่าเชื่อมต่อแล้วนะคะ ข้างบนสีฟ้าๆเห็นไหม นี่ไอ้รูปปั้นตัวนี้นะ นี่ได้ด้วย เชื่อมต่อเสร็จก็คือเสร็จไม่มีหาย เดี๋ยวจะออกไป logout แล้วจะพาเข้าไปดู ว่าถ้าเกิดลบทิ้งไปแล้วอะเมลเนี่ย ยังจะสามารถกลับเข้ามาได้ไหม รหัสยืนยันก็ยังส่งให้ปกติไหม บอกได้เลยว่าเขายังส่งให้ปกติ อธิบายไปยังไงก็ไม่รู้เรื่อง คลิปนี้จะทำให้ดูเลย เดี๋ยวจะ logout ออกไปให้เห็นเลยนะ อ่ะ กด logout ไปเลยนะ นี่ จะกดให้ดูให้เห็นเลย ยืนยัน มันก็จะพาเราโผล่มาหน้านี้ ถ้าเรา logout นะ เขาก็จะถามเราว่าคุณจะเล่นด้วย Supercell ID หรือว่าคุณจะเล่นโดยไม่ใช้ Supercell ID การเล่นโดยไม่ใช้ Supercell ID นั่นหมายความว่าเราจะเริ่มเล่นใหม่เลเวล1ก็คือใหม่ทั้งหมด เหมือนเราเล่นครั้งแรกเลยเหมือนฟาร์มณตอนนี้นะ อ่ะ ถ้าเรามี Supercell ID แล้วก็กดคำว่า Login ด้วย Supercell ID ด้านบนนะ ให้เรากด จากนั้นเนี่ยเราจะโผล่มาหน้าแบบนี้ มันก็จะเห็นเมลที่เราสมัครไปตะกี้ อันนี้คือจะทำให้ดู จะคลิกกากบาท จะลบเมลนี้ทิ้งไปเลย แล้วก็พิมพ์เมลเข้าไปใหม่ เพื่อรับรหัสยืนยัน แต่ถ้าไม่ทำ เราคลิกเข้าไปมันจะโผล่ไปหน้าฟาร์มเราเลยนะ เนี่ย เราไม่ต้องรับรหัสยืนยันใดๆ ถ้าเรามีไอตัวเมลนี้อยู่แล้วนะ แบบนี้เห็นไหม เราไม่ต้องรับรหัสยืนยันอะไร เพียงแค่กดเมลเรา แต่ที่จะทำให้ดูเนี่ยหมายความว่าถ้าไม่มีเมลขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราพิมพ์ลงไปใหม่ ก็คือถ้าเราสมัครไปแล้วนะ พิมพ์ไปใหม่ ถ้ายังไม่สมัครพิมพ์ยังไงก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวจะพาทำให้ดูนะ ไม่ใช่ว่าจะยังไม่สมัคร Supercell ID แล้วไปกรอกเมลมันก็ไม่ได้นะ อันนี้เมลที่สมัคร Supercell ID ไปแล้วนะ ให้เรากรอกลงไป สมมติว่าเราไม่เห็นเมลแบบเมื่อกี้ คลิกเข้าไปก็หาฟาร์มนั้นไม่เจอนะ ก็คือกรอกอีเมลที่เราสมัคร Supercell ID ลงไป เมลไหนที่ยังไม่สมัคร ห้ามกรอก เพราะกรอกลงไปก็ไม่ได้รหัสยืนยันแน่นอน อย่าเข้าใจผิดนะ ไม่ใช่กอมาถึงตรงนี้แล้วก็ทำตามแล้วก็มั่วกันไปหมดนะคะ ไม่ได้นะคะ อันนี้ทำให้เห็นว่าถ้าไม่มีเมลอยู่ตรงนั้น แล้วเราจะทำยังไงเนาะ จากนั้นก็กรอกเมลที่เราคิดว่าเราสมัคร Supercell ID ไปแล้วเนี่ยลงไป เดี๋ยวเราจะได้เห็นว่ารหัสนะมันส่งให้จริงๆ ก็ยังจะเล่นได้เหมือนเดิม มี 6 7 8 9 10 ฟาร์ม รหัสก็ยังส่งให้เหมือนเดิม ถ้าเมลถูกต้อง กดไปเลย สีน้ำเงิน ล็อกอินไปเลย แล้วก็ไม่ต้องถามกันอีกนะว่าทำไมรหัสหนูไม่ส่งมา ทำไมรหัสยืนยัน Supercell ID หนูไม่ส่งมา มันส่งอยู่แล้วค่ะลูก มันส่งอยู่แล้ว มันไม่มีไม่ส่ง หนูต้องดูให้ดีว่าอีเมลหนูถูกต้องไหม นะ เนี่ยเห็นไหม พอเรากดล็อกอินอ่ะ มันก็จะโผล่มาที่หน้านี้ นั่นหมายความว่าเราต้องไปเอารหัสยืนยันจาก Gmail ของเรา เดี๋ยวทีนี้จะพาเข้าไปดูว่ารหัสส่งมาจริงไหม พอเข้ามาที่หน้าเมลเห็นไหมว่ารหัสส่งมาจริงๆ เห็นไหมคะ อันข้างล่างนี่คือเราสมัครลงทะเบียน เนี่ยไอตัวเนี้ย อย่าสับสนนะ เราต้องเอาอันล่าสุดนะ ก็คืออันข้างบน 709853 อันนี้เห็นไหมคะ ว่ารหัสเขายังส่งมาปกติ นั่นหมายความว่าสิ่งที่ไม่ปกติคืออีเมลของเรา ถูกต้องไหม ลงทะเบียน Supercell ID แล้วจริงไหม อย่าทำอะไรมั่วๆนะคะ ฟาร์มหายขึ้นมาไม่มีใครรับผิดชอบด้วยนะ เราก็เอารหัส 6 หลักเนี้ยไปลงทะเบียนของเราเนี่ย ใส่มันลงไป รหัส จากนั้นกดส่ง แล้วกดยืนยัน Supercell ID ก็จะพาเรามาที่หน้าฟาร์มของเรา เห็นไหมคะ ถ้าเราทำถูกต้อง ยังไงก็ได้ฟาร์มเราอยู่ดี ต่อให้เราจะลบเมลทิ้ง เมลหายนู่นนี่นั่น ก็ยังจะกลับเข้ามาได้เหมือนเดิม รหัสก็ยังส่งให้เหมือนเดิม HAY DAY ไม่ได้มีปัญหานะคะ ทุกอย่างยังปกติ Supercell ID ก็ยังใช้งานได้ดี รักษาฟาร์มไว้ได้ดี สิ่งที่ผิดพลาดคือตัวเราเอง เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำอะไรอะรบกวนทบทวนดูให้ดี ทำให้ถูกต้องตามวิธีไม่ต้องรีบ ฟาร์มบางคนเนี่ยก็มีค่าต่อคนคนนั้นมากใช่ไหม เพราะฉะนั้นต้องทำให้ดีค่ะ ยิ่งมีค่ามากก็ยิ่งต้องทำให้ดี หายไปไม่มีใครช่วยเราได้ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คิดว่าคงไม่มีใครสงสัยอะไรอีกแล้ว ถ้าหากว่ายังสงสัยและยังไม่เข้าใจอะไรอยู่เนี่ยลองพิมพ์มาอีก ไม่เข้าใจตรงไหน สงสัยอะไรอีก พิมพ์มา เดี๋ยวจะอธิบายให้ อันนี้คืออธิบายจนไม่รู้จะอธิบายกันยังไงนะคะ ก็เลยคิดว่าทำคลิปดีกว่า เพื่อจะได้ให้เข้าใจง่ายขึ้นเนาะ ส่วนใครยังไม่เข้าใจก็นั่นแหละ คอมเมนต์มาค่ะ เดี๋ยวตอบให้ อันไหนช่วยได้ช่วยหมด ไม่เคยข้ามคอมเมนต์ไหนเลยนะคะ จริงใจที่สุดแล้ว สำหรับในคลิปนี้นะคะ ถ้ามีประโยชน์ต่อเพื่อนๆคนไหน ก็ฝากให้กำลังใจด้วยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆที่ช่วยดู ช่วยกดไลค์ กดซับกันมาตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่มีวันนี้ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ